นี่ครับ ผมสั่งไลน์แมนมานะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้กันกี่ตัวนะฮะ เฮ้ยแต่รู้สึกว่าได้เยอะอยู่นะ เนี่ยวันเกิดพี่เปียกนะวันเนี้ย ลองแก ลองแกดูหน่อยผมเมานะ อาจจะรัวหน่อย หน่อยนึง สั่งมาสองออเดอร์นะ เนี่ย สั่งมาเมื่อกี้สดสดร้อนๆเลย เดี๋ยวลองใส่ถ้วยดูอุ้ยผมผมว่าน่าน่าจะได้เยอะอยู่แหละ ได้ค่าโฆษณาไหมเนี่ยอ๋อเหรอ คุยได้เยอะอยู่ โหดูดิ โหกุ้งแช่น้ำปลาครับน้องๆ เฮ้ย ใส่ใส่จานเลยพี่ ใส่จานเลย เทเลยเทเลย เทใส่จานเลย ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะ
อันนี้ไว้ก่อนคนละจาน
นี่ เฮ้ยก็ได้เยอะอยู่นะ
จัด เดี๋ยวจัดก่อน
เราจะมาดูเลยครับว่าได้กันกี่ตัว เดี๋ยวผมนับเลย
จัด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมนับกับมือแหละ
จัดก่อนแบบสวยงาม
หนึ่ง อันนี้อันนี้อันนี้ผักไม่เกี่ยวนะ สอง สาม สี่ ห้า หก นี่คือมันคุ้มว่ะไอ้เหี้ย กูบอกเลย เจ็ด ตัวที่เจ็ดละ แปด เก้า สิบ นี่แบบ
ผัก
อ๋อกล่องหนึ่งได้ประมาณสิบตัวนะครับ คือเขาตวงไว้แล้ว กล่องหนึ่งได้ประมาณสิบตัวนะ กล่องหนึ่งได้ประมาณสิบตัว อันนี้ก็น่าจะสิบตัว สองกล่องก็น่าจะยี่สิบตัว โอเค อันนี้ผมกินกับพี่นะ เนี่ย เฮ้ยหันหน้ามาหน่อย พี่ พี่ ไม่กัน โอเค เดียว
โดกให้
ไปมาใส่คืนมาทีนี้ นี่มีน้ำจิ้มด้วย บอกเลย มีน้ำจิ้มด้วย โอ้โห อร่อย น้ำจิ้ม สองร้อย เมื่อกี้ไปซื้อมา ไม่ใช่ไปซื้อหรอก ไปสั่งมา สองร้อยเจ็ดสิบกว่าบาท อันนี้ก็น่าจะสิบตัว สิบตัว อันนี้พี่เลี้ยงไว้ให้แล้ว เมื่อกี้นับแล้ว อันนี้ก็น่าจะสิบตัว กล่องละสิบตัว โอเค ถ้าน้องๆเกิดสงสัยอะไรถามพี่มาได้นะ เดี๋ยวพี่สั่งให้ดู แบบปูอย่างเงี้ยได้กี่ตัว ปูไข่ดองอย่างเงี้ยได้กี่ตัว อย่างเงี้ย บอกพี่มาได้ โอเคเปล่า เนี่ย อันนี้ก็สิบตัวนะ สิบตัว อันนี้ก็สิบตัว โอเค ดูกัน บายบาย นี่ก็คือกุ้งที่รวมกัน ยี่สิบ ตัว สั่งมาจากไลน์แมนเมื่อกี้น่ะ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท กุ้ง ยี่สิบ ตัว ถามว่าคุ้มไหม คุ้มเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ผมว่า
คุ้ม คุ้มนะ
มันคือความสุขของคนบางคนนะ โอเคป่ะ น่าจะโอเคนะ
What the fuck?